Welcome back to ครูหญิงสาวภูไท Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านออกเสียงแบบโฟนิกส์สระเสียงสั้นนะคะ short vowel sound นะคะ A แอเราจะมาทบทวนอันเดิมก่อนนะคะ B B C K C K ต่อมา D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  ต่อมาค่ะ E A E A ต่อมาค่ะ F F เสียง F นะคะ ต่อมาค่ะ G G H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  I E I E ตัว J เสียง J J นะคะ ตัว K เสียง K K ต่อมา ตัว L เสียง L L ต่อมานะคะ ตัว M เสียง M M ต่อมานะคะ ตัว N เสียง N N ต่อมาตัว O เสียง อ อ นะคะ เป็นสระนะตัวนี้ ต่อมาตัว P เสียง P P ต่อมาค่ะ ตัว Q เสียงคอวอควบกันออกเสียง เค เค นะคะ ต่อมาตัว R นะคะ งอลิ้นค่ะ เสียง R R ต่อมาตัว S เสียง S จะมีลมออกมา S S ต่อมาตัว T เสียง T T ต่อมาตัว U เสียง อะ อะ ตัว V เสียง V V นะคะ ต่อมาตัว W เสียง V V ต่อมาตัว X เสียง K S S นะคะ ต่อมาเสียง Y ตัว Y เสียง Y Y และสุดท้ายคือตัว Z เสียง Z Z จะสั่นๆนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้สระเสียงสั้นนะคะ short vowel sounds มาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะมีกี่คำนะคะที่เราจะฝึกอ่านออกเสียงกันนะคะ อันแรกนะคะ อันแรกคือคำว่า cap นะคะ ทีนี้เราก็มาเรียนรู้กันก่อนว่า สระเสียงสั้นเนี่ย A ก็คือเสียง a B ก็คือเสียง b a b ab ทีนี้เราก็จะเอาคำข้างหน้าเนี่ย คำข้างหน้าคือพยัญชนะ ตัว A นะคะ ตัว A ก็คือตัวสะกดตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ ขอเปลี่ยนสีก่อน ตัวนี้คือตัวสระ ส่วนตัว B เบอร์ตัวนี้คือตัวสะกดนะคะ ทีนี้เราก็เลยเอาตัว A กับ B ก็คือเอาสระ แอ กับเสียง เบ แอ เบ แอบ นะคะ ทีนี้เรามาลองสะกดตัวนี้ดูนะคะ เค แอบ อ่านว่า cab ที่แปลว่าแท็กซี่นะคะ ต่อมาเรามาดูตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปก็คือตัว เรียงลงมาจากตรงนี้นะคะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งแล้ว นี่คือตัวที่สองนะคะ ต่อมาตัวที่สองคือคำว่า เสียง เสียงอะไรบ้างคะ เสียง ตัว D เสียง the A กับ B ก็คือเสียงอะไรคะ แอบ ใช่ไหม ก็จะได้เป็น the อ่า ปากกาไม่ค่อยติดเลยค่ะ the A B ออกเสียงอะไรคะ แอบ the แอบ dab เนาะ อันนี้คือเสียงแอบ รวมกัน the แอบ dab นะคะ ก็จะได้ เราก็จะอ่านออกเสียงว่า dab นี่ไง dab แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไร แปลว่าแต้มนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ คำต่อไปคือคำว่า คำว่าอะไรคะ มีเสียงเกอ แอบ ใช่ไหม เกอแอบ อ่านว่าอะไรเอ่ย มาผสมคำกันค่ะ ตัว G เสียงเกอ A เสียงแอ B เสียงเบ รวมกันเราก็จะได้เป็น อะไรคะ เกอ A B แอเบแอบใช่ไหม แอบเนาะ ตัวนี้เราจำได้แล้ว แอบ รวมกันก็จะเป็น อ่านว่าอะไรคะ แก็บ นี่ แก็บ แปลว่าอะไรคะ พูดพร่ำนะคะ แปลว่าพูดพร่ำเนาะ ต่อมา ทายซิว่ามันจะอ่านว่าอะไร ตัว J เสียงอะไรคะ ตัว J คือเสียงเจ J คือเสียงเจ มารวมกับสระแอบใช่ไหม ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น เจ แอ เบ อ่านว่าอะไรคะ ตัว J เสียง เจ คือปากกาติดช้ามาก เจ อ่ะ ส่วน A B คืออะไรคะ แอบใช่ไหม แอบใช่ไหม แอบ อ่ะ เขียนให้หน่อยนิดนึง เราจะไปช้าๆนะคะ อ่า เจอ แอบ อ่านว่าอะไรคะ แจบ นะคะ เจอ แอบ แจบ นี่ อ่านว่า แจบ แจบ นั่นเองนะคะ แปลว่าอะไรคะ กระทุ้งนะคะ กระทุ้งเลยนะคะ ต่อมา คำว่าอะไรคะ เสียงอะไร เสียงเลอ ก็คือตัวอะไรคะ ตัว L เลอ แอ เบอ อะไรคะ แลบ ใช่ไหม อันนี้ก็คือเสียงเลอ ตัว L เสียงเลอ งอลิ้นไหมคะ ไม่งอลิ้นนะ ไม่กระดกลิ้นนะ เลอ นะคะ A B แอ กับ เบ ก็คือเสียงอะไร เสียงแอบเนาะ แอ เบ แอบ เลอ แอบ อ่านว่าอะไรคะ เลอ แอบ แลบ ใช่ไหมคะ นี่ แลบ ปากกาเขียนติดยากมาก เลอ แอบ แลบ นะคะ แปลว่าห้องปฏิบัติการนั่นเอง ต่อไป คำว่าอะไร คำว่าอะไรคะ มีเสียงเนอ เสียงเนอนะคะ เนอ แอ เบอ อะไรคะ แนบ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เนอ เนอ อ่ะ ออกช้ามาก แอบ แอบ เนอ แอบ อ่านว่าอะไรคะ แนบ นั่นเองนะคะ เป็นเสียงสั้นเนาะ เนอ แอบ แนบ อ่ะ หรือว่าเราจะสะกดแบบนี้ก็ได้นะ เนอ แอ เบ แนบ ได้เหมือนกัน เนอ แอ เบ แนบ หรือว่า A B A B ก็คือสระ แอ เบ แอบ ใช่ไหม เนอ แอบ แนบ ได้เลยนะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจับตัวนะคะ ต่อมา อ่า อีกสองคำจะจบแล้ว ต่อมาเสียงเธอ เสียงเธอคือตัวอะไรคะ เสียงเธอคือตัว ที ถูกต้องแล้วค่ะ ตัว ที T A B อ่า ตัว T เสียงเธอ เหมือนที่เราได้พูดกันตะกี้เนาะ T เสียงเธอ A เสียงแอ B เสียงเบอ หรือสั้นๆก็คือเสียงอะไร แอ เบอ เสียงแอบ เนาะ แอบ อ่ะ เนี่ยมาแล้วปากกาช้ามาก โอเค เธอ แอบ แท็บ นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าแถบ แถบ อืม สั้นนะ เธอ แอบ แท็บ แท็บ นะคะ แปลว่าแถบเนาะ และคำสุดท้ายของเรานะคะ คำสุดท้ายคือ อ่า เป็นสองตัวด้วยนะ มีตัว S อ่า เรามาดูกันนะคะ มีตัว S ตัว L ตัว A ตัว B อ่า อ่านยังไงคะคุณครูคะ ไม่ยากเลยค่ะ เราก็มาดูทีละตัวเนาะ ตัว S เสียงอะไรคะ เสียง S S ใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูหญิงจะพาทำทีละตัวเนาะ S อ่า ตัว L เสียงอะไร ตัว L เสียง L นะคะ ลอลิงหรือรอเรือคะ ลอลิง เนาะ L A B A เสียง แอ อ่า ตัวนี้เอาชัดๆเนาะ แอ นี่ไง สระแอ แอ ต่อมา ตัว B เสียง เบอ ใช่ไหมคะ ตัว B เสียงเบอ หรือที่เราพูดกันมาตั้งแต่ข้างต้นว่าเราเอา A กับ B รวมกัน เราก็ได้สระอะไร เราก็ได้เสียงแอบ เนาะ นี่ แอบ แอ เบอ แอบ นี่ไง ทีนี้เราจะสะกดยังไงคะคุณครูคะ มันมีหลายตัวเหลือเกิน S L A B lab slab slab เห็นไหมคะ อ่านว่า slab เราจะออกเสียง s เบาๆค่ะ slab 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 เราจะไม่อ่านว่า slab นะคะ เราจะอ่านว่า slab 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 นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวครูหญิงเขียนให้ slab โอเค แบบนี้นี่เอง แปลว่าอะไรคะ แปลว่า แผ่นหิน เนาะ ปากกาครูหญิงไม่ค่อยติดเลยนะคะเอาโอเค วันนี้เราก็ได้เรียนรู้นะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปทั้งหมด แปด คำด้วยกัน เรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งเนาะว่าอ่าสิ่งที่เราเรียนไปเราจะจำได้ไหมแล้วเราจะอ่านได้ไหมนะคะทุกคนมาดูกันเลยเนาะอ่าอันนี้ขอขยายขึ้นมานิดนึงเนาะได้ไหมอ่ะโอเคเนาะอืมตรงนี้ก็เห็นเนาะเห็นทุกคนเนาะคำแรกค่ะสะกดพร้อมกันคำแรกคือคำนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงสีม่วงดีกว่าคำนี้นะคะเราสะกดพร้อมกันค่ะ k ap cap k ap cap ต่อมาคำที่สองค่ะ D เสียง the the ap dap the ap dap นะคะต่อมาคำที่สามตัว G เสียง G เสียงอะไรคะเสียงเกนะคะเก ap gap เก ap gap คำที่สี่ค่ะตัว J เสียง J J ap jab J ap jab นะคะต่อมาคำที่ห้าแล้วนะคะเสียงเลเนาะตัว L เสียงเลเล ap lap เล ap lap ต่อมาคำที่หกตัว N เสียง n n ap nap n ap nap ต่อมาตัว T เสียงอะไรเอ่ยตัว T เสียงเธอนะคะเธอ ap tap เธอ ap tap ต่อมาตัวสุดท้ายที่เราอธิบายกันไปตะกี้นะคะ s l ap นะคะ s l ap s l ap รวมกันเป็น slab slab นั่นเอง slab นั่นเองโอเคนะคะ cab แปลว่าแท็กซี่ต่อมา dab แปลว่าแต้ม gab แปลว่าพูดพร่ำ jab แปลว่ากระทุ้ง lab แปลว่าห้องปฏิบัติการห้อง lab นั่นเองบางครั้งเราก็พูดทับศัพท์เนาะห้อง lab อย่างเงี้ย nab แปลว่าจับตัว tap แปลว่าแถบนะคะและคำสุดท้ายคือคำว่า slab แปลว่าแผ่นหินนั่นเองนะคะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะจบไปแล้วสำหรับการเรียนรู้การอ่านออกเสียงสระเสียงสั้น โฟนิกส์ของเราวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดกดอะไรเอ่ยไหนกดไลค์อยู่ไหนไม่เป็นไรไม่มาโอเค มาแล้ว อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe อ่า นี่ เอาสดๆเลย กดสดๆเลยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้คุณครูหญิงด้วยนะ คุณครูหญิงกด subscribe คืออะไรคะ คือกดติดตามนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้คุณครูหญิงด้วยนะ เพราะความรู้ไม่ได้มีแค่ในห้องเรียนนะ เราต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะทุกวันนี้นะ เทคโนโลยีก้าวหน้าแล้ว เราต้องหมั่นฝึกฝน หาอาหารสมองมาให้ตัวเองเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมฝึกฝนบ่อยๆนะคะ บ๊ายบาย see you again next clip.